สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดนค่ะ และวันนี้อยู่กับดิฉันรัตนมนเทศใต้
ผมดำริศ วิริยกุลครับวันนี้ผมกับน้องเอิญก็มาดำเนินรายการนะครับอีกวันนึงครับแล้วก็ขอต้อนรับท่านผู้ชมที่อยู่ทั่วโลกนะครับ177
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ประเทศที่รับชมทางช่อง TGN นะครับวันนี้สาระเริ่มที่ไหนก่อนครับน้องเอิญครับ
ค่ะ สาระน่ารู้สาระแรกในวันนี้นะคะ ไปเริ่มต้นกันที่ประเทศแคนาดาค่ะ คุณแพรวพิมพ์เขียวบริบูรณ์นะคะรายงานมาว่าพระธรรมมงคลญาณหรือหลวงพ่อวิริยังสิรินทโร เป็นประธานสงฆ์รับกฐินจากศาสตราจารย์พิเศษ ดร.สาคร สุขศรีวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ กรุงเทพธนาธรจำกัดมหาชน และนายศิรทัศน์โรจนพฤกษ์ประธานกรรมการบริหารบริษัทคอมลิงก์ซึ่งนำคณะกฐินสามัคคีจากประเทศไทย ไปทอดที่ประเทศแคนาดาจำนวน 3 วัดค่ะได้แก่วัดยาณวิริยา 2 เมืองริชมอนด์ฮิลล์ วัดราชธรรมวิริยาราม 2 เมืองไนแองการา และวัดราชธรรมวิริยาราม 3 นะคะ เมืองแอดเมนตันค่ะ ก็มีพุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเข้าไปร่วมงานกันอย่างคับคั่งทั่วทุกวัดเลยล่ะค่ะ
ครับตอนนี้ก็ข่าวของงานกฐินต่างๆแล้วก็เริ่มทยอยเข้ามาทางรายการก็จะนำเสนอเป็นระยะระยะนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เหมือนที่ประเทศไทยเลยนะคะหลังจากที่เทศกาลออกพรรษามาแล้วก็จะมีเทศกาลทอดกฐิน
ครับ ครับ สาระที่2นะครับไปที่ประเทศสิงคโปร์นะครับคุณบิ๊กสุภวัฒน์วรมาลีนะครับรายงานมานะครับนายมารุตจิตปฏิมาเอกอัครราชทูตณสิงคโปร์นะครับ และนางบุญนิกาแจ่มใสผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะครับประจำสิงคโปร์นะครับได้ร่วมเปิดงาน Kiosk Snack by CP นะครับที่ห้างทาคาชิมายะนะครับบนถนนออคิดนะครับที่ประเทศสิงคโปร์นะครับโดยมีนายวิบูลย์นะครับสุพัฒน์พงกุลนะครับรองกรรมการผู้จัดการอาวุโสบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ
ค่ะ
CP นะครับนำทีมผู้บริหารไปร่วมเปิดเพื่อจำหน่ายอาหารว่างทอดซึ่งใช้ผลิตภัณฑ์ของ CP นะครับ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวช่วงต่อไปนะคะไปพบกับช่วงภัยต่างแดนและเข้าสู่ช่วงนาทีธรรมนาทีทองค่ะ เข้าสู่ช่วงภัยต่างแดนช่วงนี้นะคะวันนี้ทางด้านของคุณดำริศนะคะมีภัยอะไรนำมาเตือนให้กับคุณผู้ชมทางบ้านคะ
ครับวันนี้มีภัยที่มาด่วนเลยครับจากประเทศออสเตรเลียนะครับซึ่งแฟนรายการทางออสเตรเลียก็มีมากนะครับก็ใน
ค่ะ
เรื่องของภัยของจากแก๊งมิจฉาชีพที่ลักขโมยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือตอนนี้มันมีงาน ในเทศกาลในออสเตรเลียอีกแล้วนะครับก็จะมีงานกันที่ซิดนีย์ก็มีงานที่เป็นกิจกรรมของคนไทย
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วแก๊งมิจฉาชีพที่คอยไปฉกฉวยโอกาสเขา
ก็จะใช้นี่แหละนะคะเทศกาลนี่แหละ
ไปล้วงกระเป๋าฉกชิงวิ่งราวทรัพย์สินแล้วก็ร้านค้าต่างๆตามบูธต่างๆในงานเทศกาลของคนไทยนะครับก็มีท่านผู้ชมที่เป็นคนไทยมาฝากเตือนภัยว่าให้ระวังกันหน่อยสำหรับคนค้าขายคนไปเที่ยวงานในเทศกาลต่างๆช่วงนี้ให้ระวังนะของแก๊งมิจฉาชีพซึ่งมีทั้งชาวต่างประเทศ
ค่ะ
ชาติต่างๆที่เข้าไป
ซึ่งจะเยอะเป็นพิเศษ
ครับแล้วก็คราวก่อนเราเตือนในแถบยุโรปนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ที่ออสเตรเลียก็ ท่านผู้ชมฝากเตือนมาด้วยครับภัยจากมิจฉาชีพที่เป็นลักขโมย
ใช่ค่ะการฉกชิงวิ่งราวต่างๆ
นะครับ ครับก็เป็นภัยที่เตือนมาสำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ในประเทศออสเตรเลียครับ
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
ในอินเดียแต่โบราณนั้นมีค่านิยมว่าคนเราแต่ละคนนั้นเมื่อเกิดมาสังกัดวรรณะไหนก็มีชาติกำเนิดสูงส่งตามวรรณะที่ตนสังกัดเช่นคนที่เกิดมาเป็นวรรณะกษัตริย์ก็ถือว่าเป็นชนชั้นสูงวรรณะพราหมณ์ก็ถือว่าเป็นชนชั้นสูงวรรณะแพศย์ก็เป็นชนชั้นสูงส่วนใครเกิดมาในวรรณะศูทรวรรณะจัณฑาลถือว่าเป็นคนชั้นต่ำถ้าใครเกิดมาในวรรณะชั้นต่ำเขาก็ถือกันว่าเป็นคนชั้นต่ำอยู่อย่างนั้นตลอดไปคติอย่างนี้หรือคติที่บอกว่าคนจะสูงจะต่ำจะเลวจะประเสริฐก็เพราะวรรณะที่ตัวเองสังกัดนั้นทำให้คนชั้นล่างได้รับผลกระทบเป็นอันมากเพราะอะไรเพราะทำดีอย่างไรก็ไม่มีโอกาสก้าวหน้าในทางสังคม วันหนึ่งเมื่อพระพุทธองค์เสด็จอุบัติขึ้นมาจึงตรัสสอนใหม่ว่า จงอย่าวัดคุณค่าของคนจากชาติกำเนิดแต่จงวัดคุณค่าของคนจากการกระทำของเขา
สนับสนุนโดย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกายทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก CIDESCO Excellence in Quality Excellence in Services.
ข้ามภูเขาลงทะเลหรือที่อยากจะไปไหน ฟ้าแสนกว้างแผ่นดินแสนใหญ่ความงดงามนั้นอยู่หนใด ปลดปล่อยใจ ไปตามความฝันแล้วฉันจะพาเธอบินไปเอง ไปจะไปกับฉัน
เอื้องหลวง สวัสดีค่ะ
แล้วฉันจะพาไป
ไปเที่ยวกับคนที่คุณรัก ไปกับเอื้องหลวงการบินไทย
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่าย CP โดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเข้าสู่ช่วงการทูตเพื่อประชาชนโดยกระทรวงการต่างประเทศนะครับผมสุภวัฒน์วรมาลียังอยู่ที่สถานเอกอัครราชทูตณประเทศสิงคโปร์ครับวันนี้ได้รับเกียรติสนทนาต่อเนื่องกับท่านทูตมารุตจิตรปฏิมาครับสวัสดีครับท่านทูตครับ
สวัสดีครับคุณวิทยวัฒน์ครับ
ครับ ขอบคุณท่านทูตนะครับที่ให้เกียรติสนทนาต่อเนื่องกับทางรายการนะครับคราวที่แล้วนะครับเทปที่แล้วเราคุยกันถึงเรื่องความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยกับสิงคโปร์นะครับในครั้งนี้นะครับอยากจะขออนุญาตถามท่านทูตนะครับที่นี่เนี่ยเห็นท่านทูตบอกว่ามีคนไทยอยู่ประมาณสัก 4-5 หมื่นคนนะครับเขามีการรวมตัวการรวมกลุ่มกันเป็นชุมนุมต่างๆนะครับเพื่อร่วมกิจกรรมต่างๆนะครับท่านทูต
ครับผม ครับคนไทยทั้งหมดที่นี่เนี่ยนะครับ ทางสถานทูตได้เล็งเห็นความสำคัญของ ชุมชนไทยที่นี่เพราะว่าทุกคนสามารถช่วยเหลือประเทศชาติได้นะครับเราก็
ครับ ครับ
พยายามรวบรวมให้เกิดสนับสนุนให้เกิดสมาคมไทยนะครับสมาคมกุ๊กเชฟไทย
ครับ อืมครับผมครับ
แม่ครัวไทยนะครับแล้วก็
ครับ
เราก็ยังมีสมาคมเพื่อนแรงงานไทยนะครับซึ่งทางกระทรวงแรงงานได้มีงบสนับสนุนด้วยนะครับแล้วก็แรงงานไทยอาสาสมัคร
ครับ อืม
ซึ่งสองสมาคมหลังนั้นก็มีขึ้นเพื่อที่ช่วยเหลือคนส่วนใหญ่ก็คือคนแรงงานไทยนั่นเองนะครับ
ครับผมอย่างนี้เนี่ยที่นี่อย่างที่บอกว่าแรงงานนี่ส่วนเป็นประชากรส่วนมากของคนไทยที่นี่เลยนะครับ มีปัญหาอะไรบ้างไหมครับที่เกิดขึ้นแล้วทางสถานทูตเนี่ยต้องเข้าไปช่วยเหลือครับท่านทูตครับ
ก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าแรงงานไทยเนี่ยมีกระทรวงแรงงาน
ครับ
ส่ง ที่ปรึกษา ทางด้านแรงงานมาประจำที่สิงคโปร์นะฮะก็กล่าวง่ายๆก็คือมีสำนักงานแรงงานประจำสิงคโปร์
ครับ ครับ ครับ
ดูแลแรงงานไทยที่เข้ามาโดยถูกกฎหมาย
ครับ
เมื่อเกิดปัญหาขึ้นสำนักงานแรงงานไทยประจำสิงคโปร์เป็นผู้ดูแล
ครับ
เป็นผู้ติดต่อกับกระทรวงแรงงานเป็นผู้ติดต่อกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อช่วยเหลือ แรงงานไทย
ครับ
สำหรับสถานเอกอัครราชทูตนั้นเนี่ยเราดูแล แรงงานไทยในส่วนที่เข้ามาโดยผิดกฎหมาย
ครับอืม
นะครับก็ขอแบ่งง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับ
ครับผม
ปัญหาที่พบนี่ก็ สำหรับแรงงานที่เข้ามาโดยถูกกฎหมายเนี่ยเท่าที่ทราบจากสำนักแรงงานก็เป็นเรื่องค่าจ้างนะครับเรื่องการเจ็บป่วย
อืม ครับ
ไม่ได้รับการชดเชยบ้างอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีเรื่องของ
ครับ
สถานที่พักบ้างอะไรบ้างนะครับแล้วก็ สำหรับแรงงานที่เข้ามาโดยผิด กฎหมายนั้นเนี่ยสถานทูตก็เป็นผู้ดูแล
ครับ
เราก็ มีเรื่องคล้ายๆกัน
ครับ
แล้วก็เข้าไปช่วยเพื่อเจรจากับนายจ้างว่าเจรจากับ หน่วยงานของสิงคโปร์ที่เกี่ยวข้องเพื่อ
ครับ
ให้เขาผ่อนหนักเป็นเบานะครับหรือว่าเรื่องไหนที่ไม่เป็นธรรมโดยเฉพาะที่ไม่เป็นธรรมเนี่ยเราก็ต้องพยายามผลักดันให้เขา
ครับ
ดำเนินการเพื่อให้เกิด ตอบสนองต่อผลประโยชน์ของคนไทยและประเทศชาตินะครับ
ครับผม
เรามีกิจกรรมที่ส่งเสริมแรงงานไทยนะครับโดยสถานทูตและสำนักงานแรงงานนี้ช่วยกันก็คือเรา ของงบประมาณจากรัฐบาลนะครับ
อืม
มาช่วย โดยการส่งแพทย์จากสภากาชาดไทยนะและพยาบาล
อืม ครับผม อืม
มาตรวจโรค
เห็นว่าเมื่อเร็วๆนี้เลยนะครับผมติดตามข่าวใช่ไหมครับท่านทูตครับครับ
ใช่ครับใช่ เรามาตรวจสุขภาพแล้วก็เรื่องจิตด้วยนะครับแล้วก็เป็นประจำทุกปี
ครับผม
นะฮะนอกนั้นเราก็มีกิจกรรมร่วมกับสำนักงานแรงงานในการไปเยี่ยม หอพักแรงงานต่างๆซึ่งมีมากมาย
ครับ อืมครับผมอันนี้ทำเป็นประจำเลยไหมครับท่านทูตครับ
เวลาเรา เป็นประจำทุกเดือนฮะ
ครับอ๋อทุกเดือนเลยเหรอครับอืม
ทุกเดือนครับ ก็นำโดยผมบ้าง สำนักงานแรงงานไทยผู้อำนวยการนะครับ
ครับ
หรือว่าบางทีผมไม่ว่างผมก็ให้ รองไปนะฮะหรือว่าลองลำดับลงไปอีกทีหนึ่งเวลาไปเยี่ยมเราก็นำ
ครับ
ยานะฮะประจำบ้านทำเครื่องกินอุปโภคบริโภคและเครื่องกีฬา
ครับ
ไปมอบให้แล้วก็มีการคุยกันว่าการดำรงชีวิตอยู่ในสิงคโปร์นั้นเนี่ยเราก็ต้องทำตามระเบียบนะฮะ
อือฮึอืม
ไม่ต้องรักษาชื่อเสียงเราเป็น หน้าต่างของประเทศไทยนะครับเรื่องอะไรที่มันจะ
ครับ
ส่งเสริมให้การเสียภาพพจน์หรือผลประโยชน์ประเทศไทยก็ขอให้ละ
อืม
ซะแล้วก็หลีกเลี่ยง
วันนี้นะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมคงได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากเลยนะครับสองเทปติดต่อกันนะครับเกี่ยวกับประเทศสิงคโปร์นะครับต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับกับพระท่านเอกอัครราชทูตไทยณประเทศสิงคโปร์ครับท่านทูตมารุตจิตรปฏิมาครับขอบพระคุณท่านทูตมากครับ
ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชายผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่าย CP โดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชายผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่าย CP โดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
เข้าสู่ช่วงปฏิทินต่างแดนครับท่านผู้ชมครับ เริ่มที่ประเทศสหรัฐอเมริกาน้องเอิญเลยค่ะ
ใช่ค่ะปฏิทินแรกนะคะเริ่มที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะสมาคมไทยแห่งแคลิฟอร์เนียภาคเหนือนะคะขอเชิญชวนชาวไทยในนครซานฟรานซิสโกเบย์แอเรียค่ะและเมืองใกล้เคียงนะคะไปร่วมงานเทิดไท้องค์ราชัน 85 พรรษาถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันที่ 2 ธันวาคมเวลา 18 นาฬิกาที่โรงแรมแมริออตซานมณฑลค่ะซานมาเทลเนี่ยขออภัยสอบถามได้นะคะที่นายวันลบคชินทรนายกสมาคมค่ะหรือว่าสามารถสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 831-332-6653 ค่ะ
ครับประเทศที่2ไปที่ประเทศเยอรมนีนะครับนายราฟและนางอุไรเบคเกอร์นะครับจัดทำบุญเปิดร้านอาหารไทยชื่อสวัสดีที่เมืองซาบรุกเคนนะครับโดยนิมนต์พระสงฆ์จากวัดสมเด็จเยอรมันนะครับไปเจริญพระพุทธมนต์มีชาวไทยไปร่วมงานกันคับคั่งเลยครับ
ค่ะและนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะของ Thailand Report คนไทยในต่างแดนในวันนี้ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่อยากจะส่งผ่านข่าวสารผ่านทางรายการก็สามารถส่งเข้ามาได้ค่ะผ่านทาง thaioverseas1@gmail.com ค่ะ
เพราะวันนี้รับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube นะครับพิมพ์คำว่า Thailand Report ตามด้วยวันเดือนปี และรับชมได้ทางช่อง Bangkok TV ในเครือข่ายเจริญเคเบิลทีวีซึ่งรับชมได้ทางอินเทอร์เน็ตด้วยครับ
ใช่ค่ะต้องขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะสำหรับการติดตามรับชมค่ะแล้วก็บอกผ่านข่าวสารมาทางรายการด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะพบกันใหม่กับรายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดนในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน